สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อัปเดตข่าวสารวันนี้นะครับ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้มีข่าวนะครับจากแฟนเพจ Facebook นะครับ แจ้งข่าวประกันสังคมนะครับว่าสำหรับวันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบ กันยายนนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะครับ ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะครับ ในพื้นที่ 16 จังหวัดสีแดงเข้มนะครับ ที่ทำการสมัครนะครับ ระหว่างวันที่ สี่ ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะครับ จำนวน สองล้านสามแสน คนนะครับ จะได้รับการโอนเงินเยียวยาจำนวน ห้าพัน บาทนะครับ ซึ่งสำหรับใครที่เช็คสิทธิ์ในระบบประกันสังคมแล้วตอนนี้นะครับ ว่าเป็นสีเขียวแล้วก็ได้รับสิทธิ์นะครับ ก็สามารถรอรับการโอนเงินได้เลยนะครับ ซึ่งจะโอนในวันนี้นะครับ แต่สำหรับใครที่เอ่อยังไม่ได้รับการโอนเงินก็ไปเช็ครายละเอียดของท่านให้ดีนะครับ ว่าตอนนี้ท่านผูกพร้อมเพย์นะครับ กับบัตรประจำตัวประชาชนหรือยังนะครับ ซึ่งสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับการโอนเยียวยา ห้าพัน บาทในวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีการโอนตกหล่นอีกรอบหนึ่งนะครับ ในทุกๆวันพฤหัสบดีนะครับ ก็ไปเช็คกันให้ดีๆนะครับ ซึ่งรายละเอียดเอ่อสำหรับการโอนเงินในครั้งนี้นะครับ โดยสรุปก็คือสำหรับวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด นะครับ กันยายนนี้นะครับ มาตรา สี่สิบ นะครับ จะเป็นการโอนรอบเดียวนะครับ ก็คือได้ ห้าพัน บาทในครั้งเดียวนะครับ สำหรับกลุ่มที่ได้รับก็คือ สิบหก จังหวัดนั่นเองนะครับ ก็ประกอบไปด้วย จังหวัดนครราชสีมา ระยอง ราชบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ลพบุรี เพชรบุรี ปราจีนบุรี เพชรบุรี ตาก อ่างทอง ประจวบคีรีขันธ์ นครนายก สมุทรสงคราม และจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ที่จะได้รับการโอนเงิน ห้าพัน บาทรอบเดียวนะครับ ซึ่งสำหรับ ม.สี่สิบ นะครับ จังหวัดอื่นนะครับ ที่จะมีการโอนรอบสองเลยก็คือวันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม ถัดไปนะครับ ส่วน สิบสาม จังหวัดนะครับ มาตรา สี่สิบ นะครับ สิบสาม จังหวัดมาตรา สี่สิบ นะครับ ที่จะโอนรอบเดียว หนึ่งหมื่น บาทนะครับ จะเป็นการโอนในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับ ก็จะไปด้วยประกอบไปด้วย เอ่อ สิบสาม จังหวัดดังนี้คือกรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี ยะลา สงขลา สมุทรปราการ สมุทรสาคร ปัตตานี นราธิวาสนะครับ จังหวัดชลบุรี ฉะเชิงเทรา แล้วก็จังหวัดสุดท้ายนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ซึ่งเขาก็แจ้งมานะครับ สำหรับรายละเอียดของธนาคารต่างๆตรงนี้นะครับ ธนาคารออมสินจะโอนช่วงประมาณตีหนึ่งนะครับ กสิกรช่วงประมาณตีหนึ่งครึ่ง ธนาคารกรุงไทยตีสาม ธนาคารกรุงเทพตีสาม ธนาคารไทยพาณิชย์ตีสี่ และก็ธนาคารเอ่อธกสนะครับ ช่วงตีสี่ครึ่งนะครับ ส่วนธนาคารอื่นๆจะโอนเวลาตีห้าเป็นต้นไปนะครับ นี่เป็นรายละเอียดที่มาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งนอกจากนี้นะครับ ในคอมเมนต์ต่างๆ ก็มีคนที่เข้ามาแชร์รายละเอียดเหมือนกันเนาะว่า วันนี้นะครับจริงๆแล้วสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์เนี่ยนะครับไปเช็คสิทธิ์อีกรอบนึงนะครับ เพราะว่าในระบบมีการอัปเดตวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าใครได้รับสิทธิ์บ้างในช่วงประมาณตีสองนะครับก็เข้าไปดูได้นะครับ แต่สำหรับใครที่ตอนนี้บอกว่าเดิมเนี่ยเคยเช็คสิทธิ์เป็นสีเขียวได้รับสิทธิ์แล้วนะครับแล้วเด้งกลับมาเป็นสีแดงว่าไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ ก็สามารถที่จะทบทวนสิทธิ์ของตัวเองได้นะครับ แล้วก็ใครที่อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูในคอมเมนต์ต่างๆ ตรงนี้นะครับ มาดูว่าเขาแชร์รายละเอียดยังไงและต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ ส่วนใครที่อยากติดตามข่าวสารผ่าน YouTube นะครับ ก็ใครมีข่าวสารอัปเดตมานะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาแชร์ข่าวสารนะครับ เดี๋ยวใครอยากรู้เรื่องรายละเอียดตรงไหนอยากจะหาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมนะครับ ตลอดอายุการโครงการต่างๆ เหล่านี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ